ไหนคือบอกที่ตลาดนัด
เอาบ่น้ำผึ้งมาละ ขายให้ถูกๆจ้า มันนี่ตลาดบ้านอื่นเนี่ย
เอาเงินเดี๋ยวได้
ถ่ายเบิ่งดูยาย
ฮะ
โชว์เบิ่งดูหน่อย
จ้าตั้งไว้ละคอยไอ้ตั้งไว้ละคอยไอ้
เอามาจ้า ขายบ่แพง
เบิ่งซื่อ
คือเบิ่งซื่อๆคือบ่เอาเนี่ย
ๆน้ำผึ้งมาแต่ไสเนี่ย
โอ้ยก็มาแต่ผู้พันนี่ล่ะ
เออเลี้ยงเองอะ คักเนาะเจ้า
ไลฟ์สดติจ้า
ไลฟ์สด
บ้าบ่ลูก
โอ้ถ่ายเบิ่งหน่อยค่ะ
อืมสดๆเลยบ่เนี่ย
สวยเนาะ
ดีมากมีแต่ปลา นั่นต้องยอมเลย
ถ่ายเบิ่งน่ะเนาะบ่เคยเห็น
เอาบ่พึ่งบ่จ้า
จะลงไป
น้ำผึ้งภูพานนะคะ มาได้ที่เต่างอย